ร้อนๆแบบนี้ดับกระหายด้วยน้ําเปล่าเย็นๆเรียกความสดชื่นกลับมาได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับแต่เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าเห็นใสๆแบบนี้จะสะอาดและบริสุทธิ์จริงๆน้ําส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีสภาวะเป็นกรดและมีสิ่งปนเปื้อนซึ่งมีผลต่อสุขภาพอายุไขและความเป็นอยู่ที่ดีโดยทั่วไปขงเราครับปัจจุบันเราใช้เงินไปกับน้าบรรจุขวดมากกว่าน้ําจากน้ําก๊อกถึง1,900เท่า NRDC.org รายงานว่า60-70%ของน้ำบรรจุขวดอาจมีสารปนเปื้อนรวมถึงสารปนเปื้อนจากการละลายพลาสติกที่สำคัญเราควรจะดื่มน้ำที่มีค่า pH ที่เหมาะสมจึงจะมีประโยชน์และไม่มีโทษกับร่างกายครับแล้วค่า pH คืออะไรละ่ะหลายคนอาจเคยได้ยินคำนี้แต่ยังไม่ทราบถึงความหมายที่แท้จริงครับค่า pH คือมาตราวัดความเป็นกรดด่างของน้ำ ที่จะมีช่วงอยู่ระหว่าง7-14ถึงมีค่าเป็นด่าง1-7ถึงมีค่าเป็นกลางและศมีค่าเป็นกรดน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายของเรานะครับจริงๆการประปาเราบอกน้ำประปาเราดื่มได้แต่เราก็ต้องมาดูเรื่องท่อประปาเราด้วยว่าท่อประปาบ้านเราเนี่ยมันปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่านะครับถ้าจะให้ดีก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับมันก็จะกรองพวกฝุ่นละอองนะครับกรองเชื้อโรคได้นะครับกรองพวกโลหะหนักที่ปนเปื้อนมากับน้ำได้นะครับเราก็จะสามารถ ได้น้ําที่ปลอดภัยในบ้านเราเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำเป็นขวดขวดราคถ้าบริโภคน้ําที่สารปนเปื้อนนะครับจริงๆต้องดูก่อนว่าสารปนเปื้อนนี้เป็นอะไรเพราะสารปนเปื้อนเนี่ยมันความหมายมันค่อนข้างกว้างม,ม,มากถ้าไปปนเปื้อนพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีรียน,นะครับอาจจะทําทให้เรามีอาการปวดท้องนะครับท้องเสียบางคนเป็นอาหารเป็นพิษได้นะครับขึ้นไส้อาเจียนท้องเสียนะครับถ้าเกิดว่าเราได้รับน้ําที่สะอาดเพียงพอนะครับ อย่างน้อย8แก้วหรือว่า2ลิตรต่อวันนะครับก็จะทำให้เราสามารถดําเนินชีวิตได้อย่างปกติแล้วก็ปลอดภัยน้ําที่บริสุทธิ์มาจากเครื่องกรองน้ําที่มีคุณภาพดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและวันนี้นวัตกรรมนั้นพร้อมส่งถึงบ้านคุณแล้วครับ Living Water คือผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดความเป็นกรดหรือปรับค่า pH ให้เหมาะสมกับน้ําที่จะใช้บริโภคหรือใช้ในการอุปโภคได้ทันที Living Water จะผลิตน้ําที่มีค่า pH ตั้งแต่เป็นกรดมากคือ2.0ไปจนถึงเป็นด่างมากที่มีค่า pH 11ขึ้นไปค่า pH เหล่านี้ครับจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราควรจะใช้น้ําทําอะไรคุณสมบัติที่สําคัญซึ่งสร้างความแตกต่างให้กับ Living Water กับเครื่องกรองน้ําที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดมีอยู่ด้วยกัน4ประการครับ 1. Living Water เป็นเครื่องผลิตน้ําสะอาดปราศจากสารตกค้าง 2. l i ฟวิ่งวอเตสามารถผลิตน้ำที่มีค่า ORP ติดลบ400ขึ้นไปจะมีความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูง 3. Living Water สามารถผลิตน้ำที่มีโมเลกุลเล็กเพื่อใช้ในการขับของเสียออกจากร่างกายช่วยดีท็อกระบบต่างๆภายในได้เป็นอย่างดีและข้อที่ 4. l i ลิฟวิ่งวอเตอเป็นเครื่องผลิตน้ำด่างรวมทั้งน้ำแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายป้องกันการเกิดโรคต่างๆอาทิโรคกระดูกพุนเป็นต้นครับ Living Water เป็นเครื่องผลิตน้ําเครื่องเดียวที่สามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในรูปแบบของความเป็นด่างที่มีค่า O.R.P สูงค่า O.R.P คือศักยภาพในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยชะลอความชราที่เกิดขึ้นกับร่างกายและสมองได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับเป็นน้ำแร่ที่ให้ความสุขกับครอบครัวในชีวิต หนึ่งเครื่องคุ้มมากค่ะทานทั้งบ้านตอนนี้ที่บ้านก็ไม่ได้ซื้อน้ําอีกต่อไปเลยก็เพราะว่าเรามีเครื่องผลิตน้ําที่ให้คุณภาพกับเรานะคะได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ถึงคุณค่าแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะคะประหยัดเงินประหยัดไฟค่ะคุ้มค่ามากค่ะเรากินน้ําปกติเนี่ยค่า pH นะคะเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้แต่พอมารู้จัก living water เราก็รู้จักมีตัวเทสะะ่ะ น้ำที่เราดื่มเนี่ยมันจะ pH เ,เพอเราใช้น้ำาิฟ v ิ n งบอเตอร์แล้วเนี่ยเราก็เลือกความเป็นด่างได้ว่าเราควรจะดื่มด่างที่เท่าไหร่ที่ดนานเริ่มที่8 8.5 9นะคะตอนนี้เราอยากจะรู้ว่าน้ำเนี่ยมันดูดซึมเข้าร่างกายเราเร็วแค่ไหนนะมีอยู่ครั้งแรกที่ดนานทดลองไปเลยกด10มากินแก้วหนึ่งไม่ถึง10นาทีค่ะเรารู้สึกเลยว่าหน้าเรามันตึงๆขึ้นมาโอ้ัรรวดเร็วขนาดขนาดนั้นเลย แต่หลังจากที่เรากินน้ําด่างนะคะเรารู้สึกว่าเรื่องการย่อยการเลอหรือกดไหลย,ย้อนของเราที่เป็นเป็น,ปนหายหายเนี่ยมันไม่เป็นอีกเลยไม่มีจริงๆเลยค่ะเรื่องนี้ที่ได้ใช้ลิวิมอเตอร์แล้วต้องบอกว่ามันเป็นน้ําเพื่อชีวิตจริงๆทําให้คนในบ้านของพี่ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากการที่ต้องไปหาหมอเลยเพราะว่าน้ําเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดนะคะ ถ้าน้ำดีน้ำก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำเป็นยารักษาโรคเราได้เลยคปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าวันวันหนึ่งเราต้องจ่ายค่าน้ำดื่มกันกี่บาทถ้าเป็นขวดขนาดนี้เราต้องจ่ายประมาณ10บาทถ้าเป็นไซส์นี้เราต้องจ่าย1 5บหถึงยีบบาทครับแต่ถ้าเป็นน้ำแร่เราต้องจ่ายหลักร้อยกันเลยทีเดียวแต่ถ้าวันนี้คุณมี Living Water คุณก็สามารถบริหารจัดการน้ำดืม่มน้ำใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเพียงปลายนิ้วสมัมผัสเท่านั้นเองครับ มั่นใจทุกหยดมั่นใจใน Living Water ครับ